สวัสดีครับ วันนี้มีเมนูพิเศษนะครับ ซุปถั่วแปบนะครับ หรืออีสานเอื่นว่าซุบบักแปบนะครับ เป็นเมนูของอาหารอีสานนะครับ หรือภาคอื่นๆก็นำไปทำได้เหมือนกันนะครับ ก็มีส่วนประกอบถั่วแปบน้ำปลาร้าผงชูรสพริกป่นข้าวคั่วหอมผักชีนะครับ ตามนี้เลยนะครับ หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ หมักแปบจะเป็นแบบนี้นะครับ หรือถั่วแปบนั่นแหละนะครับนำมาล้างน้ำนะครับ แล้วก็ฉีกส่วนใยออกนะครับ แผงหลังนะครับ ตรงตะเข็บข้างของลูกแปบนะครับ ต้มน้ำนะครับ แล้วก็มีน้ำปลาร้านะครับ มีน้ำเปล่า มีน้ำปลาร้า พร้อมแล้วก็ต้มนะครับ ต้มให้เดือดเลยนะครับ ต้มให้สุกนะครับ คุณผู้ชมครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ ใส่น้ำปลาร้าลงไปนะครับ ชอบเค็มก็ใส่เยอะ ไม่ชอบเค็มก็ใส่น้อยนะครับ ต้มไปเรื่อยๆนะครับ เตรียมหอมนะครับ หอมแดงกับผักชีไว้ก่อนนะครับ หั่นไว้เลยครับ ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ตามใจชอบครับ เสร็จแล้วก็นำมาตำนะครับ ในครกนะครับ เมื่อแปบสุกก็นำมาตำนะครับ ระวังน้ำนะครับ พยายามอย่าตักน้ำออกมานะครับ ใส่ผงชูรสลงไปแล้วก็พริกป่นนะครับ ตามด้วยข้าวคั่วครับ ข้าวคั่วก็คือข้าวสารเหนียวนะครับนำไปคั่วไฟให้สุกแล้วก็มาตำให้ละเอียดนะครับ ก็จะได้ข้าวคั่วนะครับ นี่นะครับ ใส่น้ำน้ำต้มนะครับ น้ำต้มปลาร้านี่แหละนะครับ ที่เราต้มถั่วแปบผ่านไปนะครับนำน้ำที่เราต้มนั่นแหละครับ มาใส่ ตามด้วยผักหอมและผักชี เสร็จแล้วครับ ง่ายไหมครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ โปรดกดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ